ดูป้ายที่พักเลย
สวยจัง
เนี่ยแหละพระอาทิตย์ขึ้นจะขึ้นโซนเนี่ย
สวยมาก
โซนตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เขายายเที่ยง เย่ มาถึงแล้ว
มาถึง ใช่
เพิ่งมาถึงแล้วก็ขนของเข้าห้องเมื่อกี้นี้เลยคลิปนี้โบก็เลยจะมารีวิวที่พักให้ทุกคนดูนะคะว่าเรามาพักที่ไหนราคาเท่าไหร่โบจะบอกว่าราคาที่พักที่จองมากับราคาวิวอะ คือแบบ โคตรคุ้มอะบอกเลยไปเราเริ่มอะไรพี่บอม
เริ่มจากภายในห้องก่อนว่าเรามีอะไรอยู่
ใช่ภายในห้องมีอะไรบ้างนะทุกคนไป
ตอนนี้บ้าง
นี่นะคะทุกคนข้างหน้าห้องก็จะเป็นแบบนี้ เป็นประตูกระจกแบบเลื่อน ต้องรีวิวละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ นี่เข้ามาก็จะเป็นเตียงนะคะ เตียงขนาด5ฟุตนะคะทุกคน ข้างเตียงก็จะมีโต๊ะแล้วก็มีโซฟา ตัวนี้จะเป็นโซฟาเบดที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้นะ คือกว้างมากอะทุกคน แล้วก็จะมี ราวตากผ้าให้ แขวนผ้า แล้วก็มีกระจก แล้วก็มีเก้าอี้ คือปุ๊กปิ๊กมาก น่ารักมากๆเลยอะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็น หน้าต่างนะคะทุกคน เป็นห้องแอร์นะคะ มีทีวี แล้วก็มีโต๊ะให้วางของ แล้วก็มีตู้เย็น ห้องน้ำนะคะ จะอยู่ด้านหน้าเลย จะอยู่ด้านหน้าทางเข้าเลย เปิดเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำค่อนข้าง กว้างเลย จะเป็นแยกสัดส่วนอาบน้ำแล้วก็ ทำธุระส่วนตัวเนาะ แล้วก็มีกระจกให้ด้วยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยเลย ถ้าเกิดบอกว่ามาพักหน้าหนาวแล้วแบบอยากอาบน้ำอุ่นอะไรอย่างนี้นะ ทุกคนพร้อมหรือยังที่จะเห็นบรรยากาศวิว ที่พักของเราในวันนี้ หนึ่ง สอง สาม วืบ หมู วิวหลักล้านมาก ทุกคนคือโคตรสวย บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะสำหรับแบบว่าเรามานั่งทานข้าวตอนเช้าตอนเย็นได้นะคะทุกคน แล้วก็นั่งมองวิวอ่ะดูดิ มีระเบียงให้เราเดินไปชมวิวได้ด้วย นี่ ส่วนตัวมากๆเลยนะ โอ้ยเราแบบว่า หิวใจเวอร์เนาะ และห้องพักของเรานะคะทุกคนเรายังมีจุดชมวิวส่วนตัวให้ชมอีกต่างหาก ไปดูตามโบมา ลงทางไหนล่ะ มุดไปทางนี้ได้ไหม ไปลงนู่น
ไปเดินไปนู่นดีกว่า
นี่ อันนี้ก็สามารถแบบว่า
นั่งชมวิว
นั่งชมวิวได้ด้วยต้นไม้ต้นนี้ตัดทิ้งได้ไหม
เอาต้นนี้ออกได้ไหม
ตัดทิ้งได้ไหม
ตัดออกก่อน แล้วค่อยเอามาต่อใหม่
ค่อยต่อให้ นี่ไง จุดชมวิว ผาหินแตก นี่ สวยไหมทุกคน ลงไปดูข้างล่าง
ตอนนี้อาจจะแบบบรรยากาศอาจจะร้อนๆหน่อย แต่ต้องดูก่อนว่าตอนเย็นจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้มีเสียงจักจั่นเลไลมาก อุ้ยนกอะไรอ่ะ
แดดขึ้นไปเถอะ เอาเป็นว่าสวย
เรามาดูตอนเย็น เป็นมุมแบบ180องศาเลย แล้วตอนเช้าคาดว่า เราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ทางนี้ ตรงนี้น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ แล้วนี่คืออะไร
แดดเถอะ หลบแดดหลบมิดไหม
นี่ ขึ้นห้องได้ทางนี้ได้นะ
เป็นทาซานเลยเหรอ อ๋อนี่ทุกคนแล้วเขาก็จะมีชื่อบ้านแต่ละหลังด้วยนะ อันนี้
ห้องข้างล่างมีเป็นห้องด้วย
เป็น 2ชั้นใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าข้างล่างห้องเราก็จะเป็นห้องน้ำป่ะ น่าจะเป็นห้องน้ำ
ของห้องนั้นเหรอ
ใช่ ของห้องนั้น
อ๋อ เขาจะเป็นห้องกว้างเลยงั้นเหรอ โบจะบอกว่าบ้านแต่ละหลังอะรูปทรงไม่เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็แต่ละหลังอะราคาที่พักก็จะต่างกันไปเนาะ ไป
นี่เรา
ไหนอะ
มาตรงนี้ได้
อุ้ยต้นตะบองนี้ พี่บอม
โอ้ ลูกมันเยอะเลย
เออ
ออกผลเยอะเลย
พันธุ์นี้ปะที่เขาเก็บกินอะลูกมันอะใช่ปะ
พันใหญ่
หรอไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ก็น่าจะกินได้แหละแต่
อันนี้ผักเน่าปะเนี่ยแม่นปะ
ไม่ใช่ผักหนาม
ไม่ใช่ชะอมเหรอ
ไม่ใช่ชะอม
เอา
นี่เราสามารถแบบ ออกไป ชมวิวได้ ตรงนู้นเวอร์เดินออกไปตรงนู้น เดินไปตรงนู้น ไปตรงนู้น
ถ้าเหมือนบรรยากาศดีเนาะเย้ อุ้ยสวยจัง
เนี่ยแหละพระอาทิตย์ขึ้นจะขึ้นโซนเนี่ย
อุ้ยสวยมาก
โซนตรงนี้เลย
ภูเขาสวยมาก
นี่ เราก็จะออกมา ชมพระอาทิตย์ขึ้นจากตรงนี้ได้
เออสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้เช้า
อืม
ว่าเราจะตื่นทันไหม
ก็ต้องทำนะไป
ไม่ทันเราจะอยู่แก้ตัวไหม
ซ้อม ซ้อม ซ้อมอะไรนะ
จะอยู่แก้ตัวไหม
อืม ก็ดีนะวิวได้อยู่ซ้อมปีนเขา ขนาดย่อม
ไปเริ่ม
ซ้อมปีนเขา ขนาดย่อม
ไม่พะไม่รอดละไม่รอดละ ไม่รอดหรอก
ไม่ได้เหรอ
<laughs> ไม่ทันไปถึงไหนเลย
ต้นอะไร
เดินยังไงไม่ดูเท้าตัวเอง ต้นไทร
บ้านทาซาน
ต้นไทร
เขาบอกตัวนี้เป็นบ้าน เนี่ยเหรอหลังเนี่ยเหรอบ้านทาซาน
เราต้องปีนขึ้น
ไม่ใช่บ้านคนเหรอ
ไป ไป
เนี่ยนะคะทุกคนแล้วก็ บรรยากาศ รอบๆที่พักก็จะแบบว่ามีต้นไม้ใหญ่แบบให้ร่มเงาแล้วก็มีที่นั่ง เสพบรรยากาศ
เรื่องคิดสูตร
โอ้เก้าอี้ใหญ่มากสำหรับคนดากใหญ่
อันนี้ด่าเพิ่นนะ
นี่แต่โบดากเล็ก
น้องเพิ่นแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นไหมเนี่ย
เห็น อ่ะ ก็ห้องเราเป็นห้อง
ริมผา6
ริมผา6นะคะทุกคนจองมาในราคา
1,300 บาทต่อคืน
เพราะว่าราคาปกติอะ
1,500
1,500 ได้อันนี้ได้ราคาส่วนลดจากที่พักนะคะทุกคน
ใช่
ไม่รู้ว่า ได้มาจากที่ไหนอาจจะแบบว่าโปรโมชั่นอะไรประมาณนี้เนาะช่วงที่โบมานะ
ก็เขาเรียกว่าอะไรนะภาพรวมก็สมราคา
ใช่ มันริมผาจริงๆ ริมผาแบบริมผาเลยอะคือสวยเลยอะทุกคน
ถ้าจะบวกว่าเวอร์กว่าราคาต้องดูพรุ่งนี้เช้าว่าอุณหภูมิจะเท่าไหร่
อืม
บรรยากาศตอนเช้าจะเป็นยังไง
ถ้ามาช่วงหน้าหนาวนะที่มันมีหมอกอะโบว่าน่าจะเห็นหมอกอยู่นั่นเนี่ยวิวเนี่ย
เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นหลุมเป็นหุบเขาอ่ะ
อืม
น่าเป็นแอ่งเขาเรียกว่าเป็นแอ่งมันน่าจะมีหมอกที่แบบไม่โดนลมพัดไปอ่ะ
อืม
น่าจะมีแบบทะเลหมอก
ทะเลหมากคำปะเคี้ยวเหรอ
ทะเลหมอกนิดหน่อย
อืมนั่นแหละ ส่วนที่พักก็มีหลายหลังนะคะ หลายหลังหลายราคาหลายเรทตามที่โบแจ้งไปเลย
หลายสไตล์หลาย
เออหลายสไตล์ จริงๆห้องเราน่าจะพักได้3คนเนาะ
ใช่
ขนาดห้องเราอะเพราะว่ามันมีแบบว่าโซฟาที่เป็นโซฟาเบดด้วยนะคะทุกคน
ใช่
นั่นแหละ
แล้วก็ location คือเขายายเที่ยงฝั่งเหนือนะฮะมันจะมองไม่เห็นพระอาทิตย์ตก
อืม
แต่จะเป็นมองเห็นพระอาทิตย์
ขึ้น
ขึ้น
ไม่เป็นไรพระอาทิตย์ตกเราไปดูบนเขายายเที่ยงก็ได้เพราะว่าจากที่พักแล้วก็ขึ้นไปเขายายเที่ยงนะประมาณ
800 เมตร
800เมตรนะคะทุกคนเออนั่นแหละเดี๋ยวบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าเนาะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
ใกล้ๆไม่ไกล บ๊ายบายเอาไม่บาย
บายเลยเหรอ
ไม่บายเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งไป
โบอาบน้ำมาแล้วค่ะทุกคน ก็คือแบบว่าน้ำก็เย็นอยู่นะ ค่อนข้างเย็นมากๆเลย ตอนนี้แสงไฟในห้องของเราก็คือ มันมีไฟหลอดเดียวเนาะแค่ไฟหัวเตียง มันก็เลยแบบว่า <laughs> อึมครึมนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนเนาะว่าตอนกลางคืนข้างนอกมันเป็นยังไงนะคะทุกคน ไปจ้า นี่
บรรยากาศไม่เท่าไหร่นะ เสียงจิ้งหรีดนี่ สุดยอดมาก
นี่ อันนี้ก็จะเป็นแสงไฟของแบบว่า บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน นี่ แต่แถบบ้านนะโบว่าเขาจะน่าจะอยู่ฝั่งทางนู้น ทางฝั่งตรงฝั่งโบอยู่อะ อาจจะมองไม่เห็นทุกคนเห็นไหม แสงไฟระยิบระยับตรงนั้นอะ อันนั้นนะคือหมู่บ้าน บรรยากาศตอนกลางคืนก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ ที่พักแต่ละหลังเขาก็จะเริ่มทานข้าว เริ่มปาร์ตี้ เริ่มอะไรกันแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวรอดูบรรยากาศตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน เพื่อจะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวที่เขายายเที่ยงเนาะ แบบเผื่อหาที่พักอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน นี่จะเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคน ว้าว อุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่พี่บอม
23
อู้เย็นสบาย นี่บรรยากาศตอนเช้าเป็นแบบนี้นะคะ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นตรงนี้ เป็นมุมที่พระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย อากาศกำลังเย็นสบายเลยทุกคน คลิปของ บรรยากาศก็ จะประมาณนี้นะคะทุกคนตอนเช้า อุ้ยเย็นเย็นสบายอะ เย็นแบบว่าพอแบบ ความเย็น มาซูนผิว <laughs> นึกไม่ออกแล้วมันเช้าเกินไป โบก็จะขอปิดคลิปที่พักเท่านี้ละกันนะคะทุกคน ใครอยากตามมาพักก็มาได้เนาะที่เขายายเที่ยงนะคะ บ้าน ภูเพียงฟ้านะคะทุกคน ก็สำหรับรีวิวที่พักคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะโบจะไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะพาทุกคนไป รีวิวที่พักที่ไหนอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อู้สดชื่นมาก